อันที่จริงแม่หลุยฝันแม่นอยู่เด้อค่ะ อันนี้หนูเปิดกล้องแล้วจำได้บ่ฝันเกี่ยวพอสาย
อืม อืม อืม
ที่ว่าพอสายได้เด็กน้อยนะ
เออ
เอาเด็กน้อยมาเลี้ยงนะ
เออ
อันแม่ว่าเอามาหยังเด็กน้อยน้อยๆไปหยังคือว่าเอาใหญ่เติบกว่านี้แน่ที่ไหนได้เลขพอสายเขาเนาะ
เออ อืม
พอสายที่เพิ่นให้ 223กับ 234
ฝัน ฝันว่าจังไดจังเอาแต่เด็กน้อยมาให้คือผู้น้อยแต่
ว่าพอสายเอาเด็กน้อยมาให้ฝันเกี่ยวพอสาย
อืม เออ
ที่ไหนได้เลขอยู่นำเพิ่นเนาะ
วันนี้แนมขึ้นกับน้ำหาแต่เพิ่นแต่ว่าเห็นอยู่
อื
มาน้ำอยู่สูให้เพิ่นว่าซั่นเนาะ
ม อืม
มันแม่นเลขเราสิเข้าเฮาก็ว่าอยู่เด้ล่ะ
เขาอีหลีเหรอเขาล่าง23เลยเนาะ
อืม เออบัดนี้เลยว่าเฮาเลยว่าซื้อพศเกิดเรา07กับ61มันว่าอายุเรา
จ้า
เออ
แล้วงวดนี้ฝันเกี่ยวแล้วบ่
วันนี้บ่ทันได้ฝันเกี่ยวเล่าแต่ว่าสิตามเลขเก่าเล่าน่ะนะพศเกิดเรา
งวดนี้แม่บ่ทันฝันอิหยังบ่
บ่ว่าสินำ61นั่นล่ะอายุเล่านั่นน่ะ
อืม
หามันออก
จะนำ 661
อืม
บ่ทันฝันที่ว่าให้ตามเลข61
บ่ว่าท่านนี่ฝันแต่ว่าให้ตามเลขของพ่อใหญ่สายมันคือเขาแต่ว่างั้น
บ่ค่ะ
เดี๋ยวกับฝันว่าเอาเด็กน้อยมาให้เดี๋ยวกันได้นำหาเพิ่นหมดคืนทั้งเมาเหล้าแม่แม่ว่าศูนย์ให้เล่าว่าซั่น
หนูได้เว้าลงคลิปว่าหนูฝันว่าหนูเอากระสอบเอาข้าวสารมาให้เรา
บ่
แล้วแบกเอาเลย หนูฝันว่าหนูเอาสีข้าวมาให้ สีข้าวเปลือก3สอบท่อนกันเป็นข้าวสารสอบหนึ่งพอสายแบกเอาเลยกับฝันเกี่ยวเล่าอยู่ที่ไหนได้เลขเล่าเขาเนาะ
อืม อืม ก็มีแต่ว่าบ่เลขเล่าเขาตีบ่ได้เอาลงได้ตัวบ่ลงนั่น
เลขเขาเลขเล่าเขาอีหลี
ก็เลยว่าบ่มันเลขอยู่นำลาวตีแม่ก็ยังว่าอยู่
จ้ะ แล้วงวดนี้แม่บ่ทันฝันแม่นบ่
บ่สิตามเลขพ่อใหญ่สายนี่ล่ะ
ตาม61กับตามตัวใดก่อน
พศเล่าล่ะ07
07จะตาม61กับ07
กับอัน63กับ อิหยังล่ะคน91
จะตาม63กับ91กับ07 อันนี้คือเลขตา
เออ
เลขอยู่ในนี่เอาไปเสี่ยงเบิ่งแหน่เด้อ
เดี๋ยวแม่สิเสี่ยงมื้อแลงนี่ล่ะ
คันเสี่ยงเบิ่งแล้วฝันดีมาบอกหนูแหน่
แต่ธรรมชาติมันเลขเล่าเขาเนาะ
แม่นเลขตา
บัดนี้พ่อท่านนนทยามาสอนให้ฟังว่า แม่ฝันว่าเอาเขามาส่ง ยายนิ่มเพิ่นมาขอข้าวถุงหนึ่งแม่ข้าวสารแม่
จ้า
ก็เลยว่า
เพิ่นบ่มีข้าวกินบ่แม่
บ่เพิ่นมีอยู่แต่ว่ามันบ่หลายเพิ่นว่ากันของเจ้าหลายให้ข่อยแหน่แม่ป้าก็เลยให้เพิ่นเอา บัดนี้ ฝันว่าแบกเขามาส่งพญาสายมันพญาสายได้แบกเขาไปใส่รถให้เขาเจ้ามื้อนึงแม่เลขเจ้าสิบ่เข้าอยู่ติเลยว่าจั่งซี้เว้ากัน
อืม จ้ะเลขอยู่ในนี่มี63มี61มี07มี91แม่มักตัวใดหลายกว่าหมู่แน่นี่เลขตามนี่
อืม
ตามเลขตัวเก่านี่ตามเลข
ตามเลขตัวเก่าก็
มักตัวใดหลายกว่าหมู่นี่มันมี4คู่มี61 มี 07มี63มี 91
มันมีสี่ ก็คิดว่ามัก61นั่นล่ะ
มัก61เลขวันคู่นี่นะ
อืม
อ่า
มักอันเลขพ่อใหญ่สายนี่ล่ะศูนย์ให้เพิ่นพูด
บ่ค่ะ
หามันมาออก
แต่เก่าแม่ว่าแม่ไปตัดอ้อยตัดหยังก็ตาม ไปเซาไสมักเห็นเลขอยู่ต้นไม้งวดนี้เห็นบ่
บ่ทันได้เห็นบ่ได้เบิ่ง
บ่ทันเห็นเลขนำต้นไม้บ่แม่
มื้ออื่นสิหาได้ไปก็สิเบิ่งอยู่
คนอื่นบ่เห็นเห็นแต่แม่คนเดียวบ่ทุกครั้งทุกครั้งไป
งวดนั้นเขาเจ้าก็ถือนำได้15บ่ได้กลับงวดนี้มันออก51แม่นบ่
แม่น
งวดนั้น15ซุ่มไปตัดอ้อยนำกันถือหมดซุคน
อืม
นั่งเซาห่มเหลียวขึ้นไปมันสิเป็นแบบ มันสิมีสองต้นต้นหนึ่งสิเป็นต้นดูต้นหนึ่งแม่จื่อบ่ได้มันเป็นสองต้นคับค่ากันแหม
อยู่จั่งใดเลขนำต้นไม้แม่
มันสิอยู่กลางๆหม้องต้นไม้จังซี่เฮาเหลียวขึ้นไป บางเที่ยก็ได้อยู่ต้นอยู่ค่าจังซี่แหม
เลขมันขึ้นโดยที่ไม่ได้ทาแป้งบ่แม่
บ่
เอ้า
เหลียวไปมันเห็นเลย
โอ้ยแม่ก็บ่ต้องฝันดอกคันสิแม่นปานนั้นไปหาไปตัดอ้อยป่าใดก็ไปเบิ่งเลขนำต้นไม้มาฝาก FC แหน่
เออ ก็แต่ปีกายนี่เด้
บ่ค่ะปีนี้ทันได้เห็นจักต้น
เออปีนี้บ่ทันได้เบิ่งมีแต่ว่าปีนี้มีแต่อาศัยว่าฝันเอา
อ๋อแต่ว่าบ่ทันตั้งใจเบิ่งมีแต่ก้มหน้าก้มตาตัดอ้อยอย่างเดียว
ปีนี้เลยบ่สังเกตนำกกไม้เพราะว่า
อืม
หาลางเที่ยฝันมันก็เข้าแน่บ่เข้าแน่อยู่แหมก็เลยบ่เบิ่ง
อืมบ่เลขต้นไม้นี่คันเห็นนี่สิแม่นแม่นบ่แม่
เอาหนแต่ปีกายนี่ก็ว่ามันแม่นอยู่ล่ะ
อืม
แต่ช่วงนั้นหมู่บ่หมู่โตกับรวยบ่ได้มาลงคลิปถือเลขดูเด้
บ่ค่ะถูกตีโดยที่ไม่ได้ฝันนี่บ่แม่
บ่ได้ฝันมีแต่ไปนำไร่นำหยังเขาเจ้าชวนไปเผาอ้อยจังซี่ก็ไปเห็นนี่แหม
เห็นเลขนำต้นไม้ แสดงว่าแม่บ่ธรรมดานี่เป็นคนมีเซนส์คนอื่นบ่เห็นเห็นผู้เดียวบ่แม่
แม่นเขาเจ้าว่าอยู่ไปดูหม้อเขาเจ้าว่า อันแม่นี่สิได้กินน้ำเงินเลขเด้อมีดวงพะนะเขาเจ้าตวง
อื ม ขนาดตัดอ้อยซุมื้อซุมื้อยังบ่ได้กินเงินนำเลขอยู่ติบ่ได้กินนำเงินอ้อยบ่แม่
เออเพิ่นเลยว่า หมู่เจ้าสิมีดวงอยู่เด้เจ้าถือเลขดีพะนะ
อืมแม่นอีหลีล่ะ
เพิ่นว่า
สรุปว่างวดนี้บ่ทันฝันให้ตามเลขเก้ามี4คู่พี่น้องมี61มี07มี63มี91ทั้งหมดทั้งมวลนี่เพิ่นเน้น61แต่ว่าต้องให้แม่หลุยเอาไปเสี่ยงก่อนเสี่ยงเลขอยู่ในนี่4คู่ถ้าเกิดฝันดีแสดงว่าในนี่ต้องมีเลขเข้านะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ
นี่ล่ะแต่เก่าคันเอาเลขให้นนทยามันสิมักฝันเด้
ค่ะบ่เอาให้สิบ่ฝันแม่นบ่
แต่เก่าปล่อยเลขมันสิอยู่ฝันเด้
ฟังเด้อพี่น้องเพิ่นเว้า หนูว่าในนี้มันต้องมีเลขเขานี่
แต่เก่าคันให้เลขไปแล้วมันฝัน
อืม
แต่เก่ามันเป็นจังซั่น
คันมาตามบางครั้งมาตามมาปั่นหลังเลขออกนะถ้าบ่ฝันเนาะแม่บ่ฝันถ้าบัดนี้ปล่อยลงไปบ่เกิน2มื้อโทรไปแม่ฝันแล้ว
ยังว่าเพิ่นว่าโอ้ยดวงเนาะที่แรกพากันว่าสิเอาจักร้อยก็เลยว่าโอ้ คันจ่ายสดนี่มันหมด300 5ตัดอ้อยบ่ได้หลายก็สิเบิดหลายนะ
แม่น
50 บาทก็สิพอไข่อยู่นี่
พอสายเราเลยถือ50 บาทถือ23เนาะ ฝันเกี่ยวเราคิดว่าเลขอยู่นำเราอีหลีเนาะ
ยังว่าอยู่
แต่ว่าเราบ่กล้าซื้อหลาย
เพิ่นบ่คือเก่าแต่กี้เพิ่นสิเซ็นเซ็นเซ็นได้เลขเดี๋ยวนี้เราบ่กล้าเซ็นหลาย
พอสาย ตัดอ้อยเมียนั่นล่ะแม่กว่าสิได้
สิแม่นซะได้บ่เราเริ่มเมียแล้วเด้ปีนี้
เราจมอยู่ว่าเราเมื่อย
เลาเล่นแหน่
สิว่าสิได้แต่ละมัดเนาะว่าถ้าถือเลขก็ดีบ่ถือมันก็สิหมดค่าตัดอ้อยแล้วคิดไปแบบนี้
แม่น อืม อืม
ก็เลยบ่กล้าซื้อหลาย อีกเหตุผลหนึ่งคือเราบ่รู้ว่ามันสิออกหรือบ่ออกแม่นบ่แม่
แม่นเฮาก็คันแม่นคือลัทธิเก่ามันก็แม่นอยู่ซั่นลางเที่ยมันก็หลุดแหน่บ่หลุดแหน่เฮาก็บ่มั่นใจ
แม่นคันรู้ว่ามันสิออกตัวใดเพิ่นบ่ซื้อ50บาทนึกว่าเพิ่นสิโยนใส่หลายกว่านั้น
เออ ก็บ่ได้ว่าโอ๊ยข้อยประกันตัวนี้ออกแท้ๆแล้วเฮาก็บ่กล้าว่าแม่นบ่
แม่นบ่มีผู้ใดรู้
อืม
ก็บอกกันแค่เป็นแนวทางเนาะ
แต่เก่ามันฝัน
ค่ะ
บ่แต่เก่าคันมันฝันแม่นคือแต่กี้คันฝันแล้วก็ว่ามันก็ออกโลด
แม
ซุมื้อนี้มัน่เป็นจั่งใดบุ ลางเที่ยอั่นงวดนี้บ่ออกไปข้ามงวดรุ่นจั่งซี้ก็มีแหม
อ้าว แม่น
อืม
เลขแม่หลุ่ยบางครั้งมันบ่ออกงวดที่ผ่านมานี่บ่เข้าก็ต้องมาตามงวดนี้เพิ่นก็เลยอยากให้ตามเลขเก่ามี61มี07มี63แล้วก็91นะคะเพิ่นบอกว่าเดี๋ยวให้เพิ่นเสี่ยงเบิ่งเลข4คู่นี้
อืม
ถ้าฝันดีเราจะมาโค้งสุดท้ายอีกเด้อค่ะนะคะ น้อยนักน้อยนะเพิ่นสิอยู่บ้านพี่น้องเอ้ยนะคะเพิ่นบ่ค่อยมาค่ำๆเป็นทุ่มจังมานะคะ สรุปว่าบ่ทันฝันแต่ว่าให้ตามเลขเข้าแค่ 4 คู่นะคะ
ว่าสิบ่ให้ก็ไปนั่งคิดอยู่ก็เลยว่าได้ปล่อย
เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ
ว่าสิฝันก่อนจั่งสิให้
บ่ได้ฝันว่าศูนย์ให้ผู้ใดติงวดนี้
บ่ทันได้ฝันยังว่าให้เลขตัวเก่าไปก่อนนะมันฝันมื้อแลง
อืม
ฝันสองมื้อสามมื้อเรียนกันมีแต่ศูนย์ให้พญสายบ่จักว่าเลขเลาเข้า
เอาไปเสี่ยงเบิ่งเสี่ยงเบิ่งฝันดีแล้วจั่งสิมาตาม
นำหาหมดคืนหมดวัน อืม
หรือแม่ไปตัดอ้อยแม่ไปเบิ่งนำต้นไม้น่ะ คันเห็นเลขก็จั่งสิมาตาม
ยังว่าต้นไม้หลายๆสิเบิ่งอยู่นำไร่นำนาแต่เก่ามันสิได้นำกกดูกับกกอยู่คาน
อืม
ไปงวดนั้นไปตัดอ้อยแม่จ้อยโอ้ยกูคือเมื่อยแต่ว่าซั่นนั่งเซาเมื่อย อันก็เลยโทรเข้ามาลดลง16ให้กูแหน่บ่ต้องกลับว่าซั่น ถือ50บาทงวดนั้นก็ได้
อืมมันสิลอยออกมาเองเลยบ่แม่เลขนำต้นไม้
มันสิอยู่กลางๆคือคนมาเขียนไว้มันบ่ชัดเด้ มันสิเป็น 16มันแม่นบ่16ว่า
อืม
วันนี้เดี๋ยวขึ้นไปทางเทิงอีกมันเป็น94ปีนั้นมันออก16กับ94บ่ข้างบน
ป๊าด สุดยอดอีหลีเนาะเลขต้นไม้ถูกทั้งบนทั้งล่าง
เออเลยว่าโอ๊ย
ไปงวดนี้ไปตัดอ้อยบ่ต้องตัดซื่อๆเด้อหาเลขมาให้
อืม
FC นำนะคะ
ปิดแล้วแม่นบ่
ให้ FC โชคดีกันแนวทางของแม่หลุยนะคะมีแต่เลขตามนะคะเลขฝันเดี๋ยวจะมาตามอีกนะคะ
อืม อืม